สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง MaiMay8 นะคะ ขอพามาดูดอกไม้มงคลค่ะ ดอกเข็มขาวนะคะ เป็นพันไม้ทรงพุ่มที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะคะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆ เราจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกเข็มขาว เป็นไม้ที่คนไทยนิยมปลูกไว้ประดับบ้านเรือนนะคะ ด้วยความเชื่อว่าบ้านใดปลูกต้นเข็มไว้ จะทำให้มีความฉลาดหลักแหลม และนิยมใช้ในพิธีไหว้ครูหรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ สรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ ก็คือรากของเขาก็ใช้ต้มนะคะ เป็นยาช่วยให้เจริญอาหาร แล้วใบก็ใช้ฆ่าพยาธิ ดอกใช้แก้โรคตาแดงตาแฉะ ผลแก้โรคริดสีดวงในจมูกค่ะ ข้อดีของต้นเข็มนะคะ เข็มขาวนี่ก็คือดอกเขาจะทยอยบานตลอดปี แล้วก็ดูแลรักษาง่ายปลูกง่ายทนต่อสภาพแวดล้อม แล้วก็หาง่ายค่ะ พันไม้ก็จะมีราคาถูกนะคะ แต่ก็เป็นไม้มงคลค่ะ ใช้สำหรับบูชาพระได้นะคะ หรือใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ไม้มงคลต้นต่อไปนะคะ ที่ควรค่าแก่การหามาปลูกไว้ในบ้านก็คือ ดอกแก้ว เป็นดอกไม้ที่มีสีขาวและออกดอกตลอดปีค่ะ มีกลิ่นหอมแรงในตอนเช้าและค่ำ โดยคนโบราณนะคะจะนิยมปลูกดอกแก้วรอบชานเรือน นอกจากจะปลูกประดับเพื่อความสวยงามแล้ว ยังให้ความหอมเย็นชื่นใจ นิยมนำไปบูชาพระ จึงมีความเชื่อต่อๆกันมาว่า การปลูกต้นแก้วไว้ประจำบ้าน จะทำให้คนมีจิตใจที่ดี ใจสะอาดใจบริสุทธิ์เบิกบาน การปลูกดอกแก้วนั้นนะคะ สามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดค่ะ แต่ต้นแก้วนะคะเป็นไม้บ้าแดดนะคะ จึงควรปลูกในที่โล่งแจ้ง และถ้าจะให้เป็นมงคลก็ควรจะปลูกในทิศตะวันออกนะคะ จะทำให้ดอกดกแล้วก็ออกดอกตลอดปี มาถึงไม้มงคลดอกที่สามนะคะ ดอกสีขาวหอมหวานมากๆ ก็คือ ต้นบุหงาสาหลีค่ะ ความหอมของเขานะคะ มีกลิ่นหอมแรงนะคะ จนกระทั่งผู้คนนำไปติดประดับผมเจ้าสาวในวันแต่งงานค่ะ ก็เลยเรียกเขาว่าบุหงาแต่งงาน เชื่อกันว่าบ้านใดปลูกต้นนี้นะคะ จะมีความสุขและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ต้นบุหงาสาหลี ยังเป็นไม้ที่สามารถเจริญงอกงามได้ในดินทุกชนิด และดูแลรักษาง่าย โดยธรรมชาติแล้วเขาทนต่อสภาพแวดล้อมที่มีแมลงศัตรูพืชได้ดี แต่เราก็ควรหมั่นที่จะตัดแต่งกิ่งนะคะ จะทำให้เขาออกดอกตลอดปีค่ะ